สีเข็มสีจางนะครับ
โอ้ยน้ำลายแตกเลย
ส้มตำ
ชิมหน่อย
ซิมซิมซิมจะว่าสิบ่แซ่บบ่จับ
อืมเลิศเลิศแซ่บแซ่บใส่กระปูหน่อย
เอามาแมวนี่
แล้วได้จ้ะพี่น้องจ้าอาหารเที่ยงก็สิมีต้มปลานิ่นแล้วก็อูป่าตำ
ที่ได้ปลานิลในน้องนะบอก
มักหุ่งแล้วก็
บริแซ่จักดี
ก้อยกุ้ง
บ่
บริแซ่จักดีค่ะนี่นะ
กาเจ็บมือ
สบายดีจ้ะพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ้าสบายดีตอน
สบายดีครับพี่น้อง
เอาไปกินน้ำเอื้อยตรงตรง
บ่าย
มามา
ข้าสัน
กินข้าวเที่ยง
ครับ
เอาไปเจ้าตัวนะ
จะกินแล้วแม่
โบเขากินมาแต่บ้าน
อืม
โอ้เจ็บขาเป็นไง
แม่เพิ่นกินมาแต่วัดอะ
เจ็บขาแล้วปล่อยกุ้งบ่ได้กินเฮิงนะโอ้ยชิมมึงด้วย
ปลาหลายหลายเนาะปลาซิวหักแต่มันโตบ่ทันใหญ่
รสชาติเป็น
กุ้งก็
ปลาพอ
ไงก่อยกุ้ง
หลาย
กำลัง
อืม
สอนบับหนึ่งเลยว่า
แซ่บ
กับลูกปลาดุกปลาดุกนา
แต่เก่านั้นปลาในลายปลาลายนะ
อำลาน <laughs> ปลาดุกปากนาง
นางเก่งค่ะ
คันใน
ตบหัวปลาดุก
สูบน้องเฮาสอนเอา
เป็นจังได
ตกพุงมันบอก
ว่าซิวในตัวบางใหญ่ในน้อง
อืม
ตก
บอกบ่พังเด้บอกว่าสิปล่อยสิปล่อยไปยังดิ้นตบหัวปลาดุก
ต่อไปต่อมา
เวลาเอามาแล้วจับ
ให้บ่
แล้วจับหางเลยเห็นนั่นเปี้ยเลย
ลำโพงจ้ะ
จำพ่อ
แซ่บแซ่บพี่น้องจ้ามาได้กินข้าวมันบ่แจ้ง
ยามาพี่เจ้านะยามา
เอามานี่เอาติดเอา
อืม
เอามา
นี่
ทำ
ก็อันนั้นไม่มันล่างที่ไหน
เดี๋ยวอยู่
อย่าบังก่อน
บางอันเนี่ยบางอันนี้
บังก่อน
นี่บาง
เออ
ตัวได้แซ่บเลย
มันเศร้าเลยทีนี้
ใครนี่
เออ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 
หมอผีจะไปใส่และเป้าบาดเดียวพันเนียดล่ะ
นั่นแหละโมลายโมใส่กันมันต่ำกัน
อืม
เงาะแม่นอยู่นะ
หมอพี่
ทั้งเป่าทั้งคนทั้งลา
คนบอกกินปลาดุกปล่อยปลาดุกแค่เส้นนะเจ็บนะ
นะ
เจ็บแหละ
ต้องกินมัน
นะ
มาดูก็ได้เป็นตัวโตใหญ่เขาไปถอกให้ไก่เนาะเริ่มใหญ่
นิดหน่อยนี่แหละ
มึงอยากให้มันสุก
เงียงต่อยังเจ็บ
เออ
แม่นบ่ โอ้ย
นี่ก็ว่าไผตึกแหง
ปีแล้วได้น้องเป็นร้อยนะหัวสอง
อืม
ในนาใหญ่
สอง จักไปใส่เบิด
โอ้มีแต่ปลาดุกน้อยเพิ่นว่าได้
มันไป
อืม
พอได้ย่างไปเบิ่ง
ยามมันลง
ตัว
โอ้
ได้เฮ็ดลี่บ่
เฮ็ด
เฮ็ดนั่นแหละ
ยามมันลงเอาเฮ็ดเลยพอดีอาสิมาอยากเอามาลง
กุ้งหลายยามมันลง
กุ้งปีน่ะป้าแต่มีแต่กุ้งเป็น
โอ้ยกุ้งนี่แม่จะกินกุ้งกินจน
แม่นบ่
นั่นกระตาเป็นอิหยังกุ้ง
เบื่อแล้ว
ป่าสิดับกับ
ลง
กุ้งลง
บาทนี้แล้วพี่น้อง
สิมานอนเฝ้ายามฝนตก
ไปเท่าเอามาล่าสิบริโยได้กิน
กุ้งขนาดบ่ได้เว้า
ได้เสียงกับมีแล้ว เสียงกับมี
เอาเอาละ
เออ
อยากบ่ปานใดดอกอยากยามนะว่ามันม่วน เออ
มันถึกหลายเนาะ
อืม
ตะกี้ยามเกิดทั้งสีพุ่นแหละกุ้งมีแต่กุ้ง
เรื่องลูก
ส
ล้วนๆ
แต่ไปอยากคอยกุ้ง
าธุ บ่ดับปีนี้มันสิดับปีใด
เพิ่น
กุ้งกับตัวใหญ่ๆเนาะ เอา
อันนั้นก็มี
ฝีมือเจ้าเอาแล้วซีมึงดู
แต่ก้อยก้อย
มา
แซ่บอยู่บ่
กุ้ง
ไปค่อยว่า
เป็นก้อยเอง
อ่า
เซฟอ่อน
แช่อยู่ได้กันนอนเห็นใช้ได้อยู่
สามเชฟเลยน่ะ
เชฟหนึ่ง
สามเจ็บเยอะ
อัน
เจ็บตำ
พอล่าอันตามมาหงอันนี้
ได้เบิดก่อนแล้วอันนั้นแซ่บเชื่อโลด
สาวลอยกับ
ตำหูใส่ปูก็หลายหลายบ่กัดเข่าเนาะ
อุปปลาซิวใส่อันผักขะแยงหน่อยมันหอมเลยพี่น้อง
เจ้าผู้กินนั่นซาวใส่ผักคาแล้วมาคุยกับบักหุ่งปีนทุกคนกินได้ค่ะแซ่บแซ่บปลาซิว
มาฮอดว่าสิได้ดำหน้าเพราะว่า เออ
ใจตาย
บ่มีรถไทย
เฮ้ยคือพนันตะหมอบนะลูก
ลกกะก็ได้เมื่อกี้ ตะกะให้เอาขึ้นมา
บ่หามาสวยได้บัดนี้มาแล้วครับ
ใครจะกล้ามันลกง่าย
ลงสบายอยู่บ่ดอกคำชีวิตนั่นคือง่ายบ่บดก็คือว่าหยาบ
ลกง่าย
กะโลกง่ายมันยัง
กะ
การลกง่ายนะ
กะยังอ่อนหน่อยเนาะ
อันเตี้ยแดงทั้งใกล้มันน่ะ
ตัวมันจะขาดหัวหัวโกนก็มี
อืม
ถ้าหวานคุยใส่โลกเนาะเบิ่งเนาะ
เข้าอยู่
พอดอกคำชีวิตตัวถึงจะลงทางถึงทางลมน่ะเตี้ยเรื่องเตี้ยแดงเขาจะว่า
เอ้าทุกคนมันตก
ทางห้องคือมึง
ฟ้าห้องตึมๆ
ตกแล้วมาแล้ว
เดือนเก้าเนี่ยเบิ่งน้องมันกลางมอง
ตกมาแรกกันพอดีแล้วห้ามมัน
คนสมาบุญมาได้แน่หน้าตัวเกียร์
หมอลำเรื่องเขา
เออ
เนาะ
เขากลางมองเต็ม
นอนติ
หมอลำเรื่อง
ที่
ประกันฮุบเครื่องมาว่าแม่นสิหายครัวพี่น้องก็จะเต็มล่างรถ
คือสิง่ายเฮือนอยู่เลยนี่เด้
เอาเรื่องการเราอยากขา
หืม
เขาอยากเบิ่งก็ออกเงินกันเด้
แม่นบ่
มันแล้ว
เท่าไรหาจ้างเท่าไรมันบ่
ชาวบ้านออกเงินกัน
อืม
แปดล้านบ่
แบบบ่
ปูกับปูดิบมานี่
โอ้เพลงคือได้ก็สเปดล้านแปดล้านมือสเปด
แปดล้านประมาณสองหมื่นบ่
อืมบ่สองหมื่น
แบบนั้นบอส
หมื่นกว่าบาท
มันหกมันเจ็ด
มาเรื่องทางลาวแพงแพงพี่น้องเอ้ย
อืม
แปดล้านเก้าล้านสิบล้าน
ลงนาแล้วยังมีอัน
หลายบ่ซื้อรถก็เท่าไรบ่ซื้อรถก็ได้แล้วเท่าไร
มีบุญอยู่
จริงมารับอยู่บ้านหาหกคน
หลาย บ่หลายได้อกันหมื่นกว่าบาทก็
หางเครื่องก็สาม
แดนเซอร์สี่
สองหมื่นปลายหลายหมอลำ
คน สามหรือสี่คนประมาณนี้จ้ะค่ะ อันพระเอกกับอันนางเอกกับตัวโกงนะอันเดียวกันค่ะ ตัวเดียวกัน
เขาไปเปลี่ยนสูตรออกมาใหม่บ่
จะหมอลำ
เจ้าก็ไปเอา
หมอลำทั้งลาวนี่ครับหมอลำกับหมอลำอีเลียนรอได้พี่น้องลำเมื่อคืนเพื่อเรื่องสิจบก็แจ้งโศกก็โศกอย่างนั้นแหล้วโศกจน
แสดงแทนหมดแล้ว
เขาบ่ค่อยเกิดนะคะ
หายน้ำ นะ
เล่นก็เล่นเล่นเรื่องทุกเรื่องกลางคืน
เป็นเรื่องไปเลย
กลางคืนฝนตกกลางเว้นเขาก็เล่นต่อค่ะ
หมอลำซิ่งบอกอยู่บ้านอันนครก็ไปเบิ่งกับเจ้า
ไปไป
มันซิ่งมันปกติ
อืม
มึงบอกไปไปทางเที่ยวแล้วมาแล้วจริง
ขณะเดียวกันแล้ว
ปล่อยเต้เกี่ยวบอล
น้ำสิ่งเขาก็เล่น เออ
มันจริงเหรอของนี้ <coughs> เพจของเพจร่วมดาวเด้อแต่ว่าเขาสิจ้างเขามาแรงบางออนบางออนเนี่ยติ
มาลำซิ่งเขาก็เล่นลำเรื่องเขาก็เล่น
มาแรงอีบางออนที่มึงหมักก็แม่นติมึงไปนั่งร่วมมึงไปนั่งเขียนบ่อยากเมื่อน่ะ
เฮ็ดร เฮ็ดรวมดาวบ่มื้อแลงนี่
เพจร่วมดาวบอก
โอ้บ่น่าได้
คือว่าบางออนคอนแก้ว
โอ้ยบางวันตอนแก้วนี่ข่อยสู้ข่อยเบิ่งแล้วน้องเขียน
พังแล้ว เที่ยวน้องเตียน
แซ่บอยู่
ขี่รถจักรไปกับอีตาล ซ้อนกันไป
เอามีเห็ดกระแสบเนาะ
มันจะคมขี่เนาะอะ
ถือเงินไปร้านหากลับมาแล้วบ่เหลือจะไปใส่เบิร์ด
มันเหี่ยวอ่ะ
แจกพระเอก
เออพระเอกกับนางเอกเอาไปเบิร์ด
มันเหี่ยวกันอ่ะ
นางไปโปรยบ่
ปล่อยมันเลย
จะตาย
พี่น้องจ้าไม่เฒ่ามาด้านสิมาดำหน้าซอยรถไทยกระต่ายไปสอนอันปลาดุกกับปากมือพี่น้อง
ใช่
มันก็สิบ่มาแล้วบ่จัก
มันน้องใจเป็นสีบมาแล้วปลาดุกปักมือ
ปลาดุก ปลาดุกปัก
ปลาดุกกับปากมือ
เจ้าสิสงสารแล้วสิ
จังสีต้องจ้าจังสีบัวมาเนี่ย
ตอนแรกเราเพิ่นเพิ่นบทเจ็บ
ตั้งตั้งแต่น้อยจนใหญ่ค่ะบ่เคยโดนปลาดุกปากจะเที่ย
มันปวด
ปลาดุกหน้าตรงนั้น
ปวดได้ปลาดุกปาก
เจโบล่าเพิ่นว่าระวังเด้อปลา
ปวดเด้
ปลาดุกสิปักมือ
ก็เป็นยังดอกเพิ่นว่าบัดแรกแบบว่าโจมมือย่างจังซี่สู้กูสุดรู้เกิม
ปัก อืมคือมือสิรุดบ่
นางจับจิบโลด
มันสิบับเลย
จับปลาสิไปปล่อย
ใจบุญ
เราสิปล่อยมัน
นางบ่กินปลาดุก
บ่เอาเอาบ่ปลาดุกเราบ่เอาแบบจับแล้วเพิ่นสิโยนจังหวะโยนพอดีเลือดเจี๊ยบ
แซ่บบ่ตับหุ่ง
เอาจนตกอยู่ใจนึกว่าเลือดจะได้เลือดปลาดุกปักเนาะเพิ่นเพิ่นโยนจังหวะเพิ่นโยนพอดีเลยป่า
จังหวะ ลายได้ในหนองปลาดุกนี่ผมบอกเดี๋ยวไปทางที่ตมมีแต่ปลาดุก
หน้ามีแต่ปลาเค็ง
จังหวะมันตูมเนี่ยเอาปลาใหญ่กิน
ปลาเหงา
ยังบ่ขอแบบ
ยังอยู่บ่ของหามเข่าก็ว่าสิดึงลง
ขาว
เออเนี่ย
เพล
นั่งโยกได้อยู่
ยังยัง
ว่าลายอยู่
บ่ได้เตรียมมา
เขาจะเขายังบ่หนึ่งแม่
เขาเจ้าก็ได้ในหม้อบ่ไปกิน
บ่เบิด
เลือดอะ
กินข้าวบ่ค่อยแซ่บดอกแต่ว่าเขาขึ้นน้อยแท้
ตอนต้องมาทำแม่
ข้าวเจ้ามันบ่มีอันนั้นเนาะบ่มีแกงหน่อไม้ก็มีแกงหน่อไม้เออกินกับแกงหน่อไม้ข้าวเจ้า
อุ้ยทำไมแท้เห็นเป็นหน่อๆ
ตะกี้ก็กินแกงมาไม่
บ่ได้อึดนะแกงหน่ออันหน่อไม้นะ
กินแค่
ลายคนเฮิงแล้วก็บ่ได้หา
แล้วหากล้องไอ้
กูจะไปหามันยังข้าวเดียว
บกเห็น
โอ้ตำบักหุ่งแซ่บเนาะ
แซ่บ
เอาให้เอาแซ่บก็ขายครับ
สดกับต้มปลา
บอกให้แม่งเบิดก่อนนะแซ่บ
มึงเอาไปผัว
ถ้าไปกินกระโดดเลยเนาะจำเลย
นั่น
บริกินก้อยกุ้งแต่แซ่บก้อยกุ้งแต่มาห้องฉันบ่กินนะคะ
อ้าว
กินลงข่าว
อืมต้องกินดูลองกิน
สอนขึ้นมาจะจมให้แต่ปลาดุกก่อนจะจมให้แต่ปลาดุกหัวไอ้มันเห็ดผลตี
ปักซะบอก
ว่ามึงจมเป็นหลายหืม
ปลาดุกนั่นก็หลายหลายเนาะ
อืมเราจะยอมนั่งถอนนะ
ต่อไปฉันบ่ไหวหนามัน
บ่อยหนา
บอกกินคือสิเอาเมื่อให้ลูกให้หลานปี
แล้วก็หมอกหมอกเบาะหมอกแล้วบ่ปักแล้วก็มันตาย
ฝนสิตกเออ
บ่ห้ามมาลำบ่เลย
ยากอยู่
จะหยาดเนาะ
แหล่มาแล้วแน่นอน
ห้ามเขาก็เล่น
พอมันอ้าวมาลายมือแล้ว
อืม
ห้ามเขาก็เล่นกังเว้ย
กินเขาวไล่หลายเดี๋ยวเริ่มตุ้ย
มันก็บ่แน่เทื่อ
แรกอยู่
เพื่อกับบ่ฮอดนะ
เทื่อมีแม่หมายเสียบหัวที่ไทย
แล้วเธอก็บ่ฮอดเว้ยบ่บุญโนลูเคียนนี่เด้เด้ที่
บ่ฮอด
จกเป็นงงแล้วแม่
เงียบๆน้อยเดียว
บ่ฮอดบางทีก็ได้
บ่ตก
เจ้าก็ไปบ่
ไปอะไรขี่รถจักรไปกับอีตานี่ว่ะ
อ่า
เขามันโสดเขาเลยขี่รถจักรไป
มันหมักฟังลำ
ไปพังจนแจ้ง
บ่ไปบ่ทางแมลง
เอาไปนอนมัน
เฮ้ยไปน้ำเขาสิ
ในในงานวันเกิดพอละ
แรกก็ไปแบบว่า
บานในบาบาอีตาเนี่ยโอ้ยคนร้ายขนาดเนาะน้องลูเคียนเนี่ยเสียที่ตะวัดห้อม คน
บ่
คุณหมักเบิ่ง
สิว่า
มันตั้งนะห้อมเนาะ
หมอลำ
อืม
เมื่อย
คนนี่
อันนี้ก็ไม่ได้อยาก
ก็ไป
คนตก
เมื่อ
คนตกบริลูกจังนี่คนหนังเต็ม
โอ้ยบ่ได้ไปบ่
คนตกน้อยเดียวนะเงียบๆ
มึงแรกเอาศาสตร์ไปนำเด้อ
ไปโรงเรียน ว่าจะไปโรงเรียน
คำมึงไม่อยากเมื่อสินอนถ่ายในนั้น
อืมอุตส่าห์บอก
อืมอุตส่าห์นอนตาก
นางมักกันนะ
บอกค่ะรถไฟรถรถคันไฟคันมันค่ะ
ไปอยากเมื่อก่อนรถคือเก่าก็ได้ถ่ายเก่าแล้วค่ะ
แล้วก็ยังไม่เมื่อค่ะ
ธรรมดา
ฉันบ่เคยเนี่ยเบิ่งบ่รับจนแจ้งเดี๋ยวเฮ็ดย้อนยุคไปเลยเบิ่งสมัยก่อนไปพักไปเบิ่งกับแม่แล้วก็นอนถ่ายจนแจ้งปลุกเอา
นอนสาดเนาะพี่เฮานอนเฝ้า
แต่
นอนหมดได้นอนฟังลำน่ะ
น้ำไป
ลายอยู่บ่หามเขายังลายอยู่บ่
ฟังหมอลำ
โอ้ยมันก็หลายเต็ม
ยังหลายน่ะเอามาเบิด
มันกระปูดิบด้วยนี่นะ
คุยตำมะฮุง
ไปกิน อืมกินเห็นกับแป้งบ่
ไปกิน เป็นดอกน้ำปลา
บ่กินดอก
อืมบ่กล้ากิน
แต่นี่เขาขายกระปูนะบอกว่า
เอาไปพักผ่อน
เออเขาขายน้ำปลาขวดนะบอกว่า
ขายขาย
ต้มน้ำเกลือน่ะ ดอกนะ
น้ำปลาแซ่บกว่าทิพรสใส่กระเทียมแล้วก็ปรุงพร้อมใส่เป็นนัวใส่
มันขายกระซิมแบบ
แซ่บมันนัวเมื่อใส่น้ำปลาได้นี่น้ำ
จนได้เครื่องคู่กับผู
ตกลงมึงจะเอาหรือเปล่าเนี่ย
ลายน่ะเนาะ
สมัยมึงแล้วคนคนเพื่อน
ลายอยู่แล้วนาก็
ดอกเมื่อเหรอ
เมื่อพุทธ
เฮ้ย
มึงมาพูดเลยบ่
เอาโทรศัพท์กูมัน
เครื่องแต่งหน้ามาอยู่
เอาเมื่อมาก็แต่งเลือด
แต่งหน้าได้เขาอีตุ้ย
เดี๋ยวเฮ้ยเอาแป้งเว้นจากตลาด
จับไปใส่แป้ง
เห็นแต่แนวแต่งหนาเผื่อว่ามาคลาอย่างเงี้ย
แป้งกระดับดับบ่เห็น
ใหญ่คนละบอด
ยามผ้ามันจะปุ้ย
อยู่ในเถียงเหรอ
ยามผ้าจักกระเป๋าไผกระเป๋าอย่าโยนใส่โยนครัวสุดท้ายแล้วของไผก็บ่เห็นมัน
นี่จ้ะ
โรยโต๊ะดีตัวเนี่ย มาเป็นงอนละ
ตำมะฮุ่งกับก้อยกุ้งคล้ายขาว
ไว้
แซ่บ
คุยตำมะฮุงแซ่บ
ก็ซิวอยากเหลน้ำตัวน้อยเนาะ
มันตัวน้อย
ถามมันใหญ่กว่านี้ก่อน
มันแดดเท่าสอดแล้วมันอยากเปื่อยเนาะ มันอยากเน่าไว้
กบยังเป็นนั่นน่ะเนาะคาเลยแหละไปเลย
ผมบ่มีซ้ำ
อือ
มีแต่ป่าหลาย
มาแต่เฮิงเลยดิ
ค้ามันนี้แล้ว
ตะกี้เห็นอยู่ปูยายเห็นเลย
มันมีมันแล้วบอกเห็นครับ
มันมันใหญ่มันเป็นคามันก็เต้นไป
เห็นเป็นบางตัวแต่เป็นคาเป็นแขน
นะ เอาแล้ว
ไปย่างต่อ พี่น้องจ้าเมื่อนี้สเราก็จะได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะพอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง
เห็นแต่บัดที
ไปแล้วสบายดี
สวัสดีจ้า
จะไปทางไหนต่อลงอากาศต่อบ่
แกงหมกป่า
แบบนะ
จากเมืองไทยได้
ได้จะ